แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 90 อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ ข้อ 3 แสดงวิธีหาคำตอบ ข้อ 1 พ่อขับรถประจำทางวันละ 3 ชั่วโมง 15 นาที เป็นเวลา 9 วัน พ่อขับรถประจำทางทั้งหมดกี่ชั่วโมง กี่นาที วิธีทำบรรทัดแรกนะคะ เขียนหน่วยเป็นชั่วโมงกับนาที บรรทัดต่อไป พ่อขับรถประจำทางวันละ 3 ชั่วโมง 15 นาที ถ้า 1 วันขับ 3 ชั่วโมง 15 นาที ถ้า 9 วันจะขับทั้งหมดกี่ชั่วโมงกี่นาที เพิ่มขึ้นเท่าๆกันหลายๆ ครั้งต้องทำวิธีคูณนะคะ บรรทัดต่อไปก็จะได้ว่าเป็นเวลา 9 วัน ใส่เครื่องหมายคูณ ขีดเส้นใต้ 1 เส้น หน่วยวันอยู่ด้านหลังนะคะ ต่อไปทำการคูณเลข 9 คูณ 5 เป็น 45 ใส่ 5 ทด 4 9 คูณ 1 เป็น 9 ทดอีก 4 เป็น 13 9 คูณ 3 เป็น 27 นะคะ พ่อขับรถประจำทางทั้งหมด 27 ชั่วโมง 135 นาที 135 นาที เกินชั่วโมงนะคะ 1 ชั่วโมงมี 60 นาที 2 ชั่วโมงมี 120 นาที เอาออกไป 120 ก็จะเหลือ 15 นะคะ ก็คือเอาออกไป 2 ชั่วโมง 27 บวก 2 เป็น 29 นะคะ 135 หักออกไป 120 จะเหลือ 15 หรือพ่อขับรถประจำทางทั้งหมด 29 ชั่วโมง 15 นาที ข้อ 1 ตอบ พ่อขับรถประจำทางทั้งหมด 29 ชั่วโมง 15 นาที ข้อ 2 ใบบัวซ้อมร้องเพลงทุกวันเป็นเวลา 4 วันใช้เวลาทั้งหมด 2 ชั่วโมง ถ้าแต่ละวันใช้เวลาซ้อมเท่ากัน ใบบัวใช้เวลาซ้อมร้องเพลงวันละกี่นาที นะคะ ทุกวันเป็นเวลา 4 วัน 4 วันเนี่ยใช้เวลาทั้งหมด 2 ชั่วโมง ถ้า 1 วันใช้เวลาเท่าไหร่นะคะ ถ้า 1 วันก็ต้องใช้เวลาน้อยกว่า 4 วัน ทุกๆวันเท่าๆกันนะคะ ก็ต้องทำวิธีหาร วิธีทำบรรทัดแรกก็จะได้ว่าใบบัวใช้เวลาซ้อมร้องเพลงทั้งหมด 2 ชั่วโมง หรือคิดเป็นนาทีก็คือ 120 นาที บรรทัดต่อไปนะคะ แต่ละวันใบบัวใช้เวลาซ้อมร้องเพลงเท่ากันเป็นเวลา 4 วัน อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่ม 1 ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน้า 90